สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม ก็ อยู่กับผมมงคลซาวนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็งานวุ่นเลยครับ งานวุ่นครับ ตอนนี้ผมก็ อ่ามาอยู่ที่ บ้านอะไรนะ บ้านโคกบ้านวะ อยู่ที่อำเภอละหานทรายครับ
ไม่ที่แรกจะเอาไปวันนี้
นี่ครับ
จะเลือกไปพอแบบ พอ
ก็
ลาก ไปไกลไปงาน
ไม่มีใครอยากให้เกิดครับพี่น้องเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ
มันจะสักสองวัน
ไม่มีใครอยากสูญเสีย
เพราะว่า
คนที่รักไปครับ วันนี้ก็ มาช่วยงานศพครับ
ช่วยเรา
งานศพทีมงาน
เลยเป็น
ยูทูบเบอร์ครับผม ยูทูบเบอร์ละหานทรายนะครับ <coughs> นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะพวงหรีดแต่เป็นพัดลมเนาะ ก็ด้วยรักด้วยอะไรเนี่ยด้วยรักและอะไรยิ่งคุณพ่อเพ่งแสงทอง จากทีมงาน วาย ที แอน บุรีรัมย์ลิฟ โอ้มีลิฟด้วย อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มทีมงานพวกผมนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มากับ คนดังด้วยครับบังดำอินดี้
เขาไปจัดเมน
จะไปทักทายนะ
ไม่ได้ตัดหญ้าที่
เอาวัดไหน
จานสวัสดีครับ
บ้านตัวเอง
บังดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจานหนึ่งนี่ครับ อันดับแรกก็แสดงความเสียใจ กับจานหนึ่งเนาะ สูญเสียคุณพ่อ
ครับผม
คุณพ่ออันเป็นเสาหลักของครอบครัวร่มโพร่มไทรครับ วันนี้ก็อยู่บ้านอะไรจานนี่
บ้านโคกว่านน้อย
โคกว่านน้อย
ตำบลตะจง
ตำบลตะจง
ใช่
อันนี้ขึ้นอำเภออะไรครับ
ละหานทรายอยู่ละหานทราย
อ๋ออันนี้ขึ้นละหานทราย
มันมันอยู่เหลื่อมเฉลิมพระเกียรติแบบคือตรงนี้ก็เฉลิมพระเกียรติบ้านนี้ก็เฉลิมพระเกียรติแต่ตะจงมันมาอยู่ตรงนี้
อืม ล่ะ
ไม่รู้ไงมันออกเหมือนแบบไปอย่างเงี้ยไปทางไปทางละหานทราย
อ๋องั้นก็เป็นชายแดนละหานทรายกับ
ใช่เหมือนมันเป็นแบบเป็นสามเหลี่ยม
ละหานทรายกับ
มันอยู่อย่างเงี้ย
คุณโอ้เชิญเชิญพระเกียรติเนาะ
เฉลิมพระเกียรติ ใช่มันอยู่แบบเหลื่อมๆกันยังไงไม่รู้ก็ยังงงอยู่ไม่รู้เหมือนตะจงเฉลิมพระเกียรตินี่เฉลิมพระเกียรตินี่ก็เฉลิมพระเกียรติมันอยู่แบบ
อืม ครับ <laughs> อืม
ไม่
ชายแดนแต่เป็นขึ้นละหานทราย
ไม่รู้หลุดมาได้ไง ใช่
อืม แต่มองตรงนี้ไปก็เห็นพนมรุ้งอย่างใหญ่เลยเนาะ
น่าจะเห็น
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่บัง
พนมรุ้งกับนี่ไงเขา
ใช่ไหม
น่าจะฝั่งนี้ไหม
อังคาร เขาอังคาร
ไม่เขาอังคารน่าจะพนมรุ้งน่าจะฝั่งนี้
พนมรุ้งฝั่ง
อืมเหมือนกับใกล้นะ วันนี้ก็มาบังดามินดี้ด้วยครับ นี่หัวหน้าหัวหน้าทีมงาน สายลิส ยูทูบเบอร์ครับ
ชื่อ
ช่อง YouTube อะไรนะหนึ่งดีไลท์
โอ้ชื่อช่องอะไรไม่รู้เละเทะหมดหรือหนึ่งดีไซน์หนึ่งดีไลท์อะไรไม่รู้
ช่องเยอะมากครับ หนึ่งหนึ่งดีไซน์หนึ่งดีไลท์
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้แหละครับ
หนึ่งยาคูก็มี
อยากรู้ไม่ได้ปิดปิดหมดแล้ว
อืม
วันนี้ก็ มาร่วมแสดงความเสียใจกับน้อง
ครับ
น้องผู้สูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักไป
อืม
จากเหตุสุดวิสัยนะจมน้ำ
เหตุสุดวิสัย จมน้ำใช่ไหม
แกไปช่วยแกไปช่วยคนแกไปช่วยเขาเอา ผักตบขึ้น
อ๋อ
แต่มันเป็น สระลึกห้าเมตร
อืม อ๋อเรื่องของเรื่องแกไปช่วยเอาผ้าตบขึ้น
อืม
อื้อหือ
ก็เลย
<laughs>
เอ้าบางทีมันก็เหตุสุดวิสัยนะ
เนาะเหตุสุดวิสัยครับผม
เรื่องแบบนี้
ปกติแล้วอาจารย์หนึ่งก็จะอยู่กรุงเทพเนาะ
ใช่ อันนี้ก็คือในกลุ่มของเราอ่ะกลุ่ม YouTube ของเราคือมันเหมือนพี่น้องกันแล้ว
ช่วงนี้งาน ครับ ครับครับ
มันเหมือนพี่น้องกันแล้วคือ มันมีเหตุบางทีมันคนละสายงานก็จริงนะ
ครับ
แต่พอมันมีเหตุสุดวิสัยหรือเหตุบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคือเราก็จะมาช่วยกัน
อืม ครับผม
แบบนี้
ตอนนี้ก็ยังรอ
รอ รออาจารย์
จันน้อย
อาจารย์น้อย
จันน้อย
รออาจารย์น้อยมาก่อน
ฮิมุระ หรือว่าช่องแกก็ลีทองจี
ใช่
ลีทองจี Channel
เดี๋ยวรอแกสักครู่น่าจะกำลังเดินทางมานะครับ
รอแกสักครู่ครับผม เรามาก็มา
แล้วก็ค่อยไปเข้าไปพร้อมกันแล้วก็เอาซื้อ
อืมเดี๋ยวค่อยเข้าไปพร้อมกัน ครับ
อ่าพัดลมมาเป็นพวงหรีดแทน
นั่นแหละ
เผื่อเผื่อว่ามันเป็นสาธารณประโยชน์
อันนี้มัน ใช่ครับ ใช้งานแบบสาธารณประโยชน์ใช้งานได้อะใช้งานได้จริงอะนี่ครับ ก็แล้วแต่ทางด้านเจ้าภาพ
โอ้หาหนุ่มเลย
ตอนนี้ก็ รอจันน้อยก่อนครับพี่น้อง
หนึ่ง
โอ้ โอ้ เดินหอบ เดินเบาด้วย โอ้
เอารั้วออกมาเลย
ไวเด้อรั้วเขานะลูกพี่
เนี่ยผมโคตรอยากได้นะเมื่อก่อนเลยพวกนี้สวยเลย
โอ้โห สุดจัดครับพี่น้อง
มาคนเดียวด้วยเนี่ยไว้
จันน้อยฮิมุระ คนดังครับผม
เสียงเนี่ย เสียงก็แน่นอนเลย ดูแล้ว ดูตัวจริงก็ดูไปเลย
โอ้โห ใครบ้างไม่รู้จักคันนี้นี่ <laughs> โอ้ คันนี้ก็ถึงไหนถึงกันครับพี่น้อง อื้อหือนี่ครับ อันนี้ก็ อ่า ฮิมุระ แกทำโต๊ะอลูมิเนียมครับ อยู่บุรีรัมย์ โอ้ สวัสดีครับ โอ
ปักหมุดให้คิเรแท้
้ ปักมูลไอคิริเท
ได้มาจากทางนู้นไหม
<laughs> โอ้ผมมุนออมมานี่
โอ้นี่ลุมมีแต่กระ
<laughs> ผมพี่ดำมาทางพาพามาทางงามๆหน่อย
โอ้
โอ้ มาถึงแล้วครับพระเอก
มัวแต่วิ่งไปเปลี่ยนเสื้อ
<laughs> นี่ โอ้หล่อเลยครับหล่อมากเลย
เจ๊
เจ้าของ เจ้าของช่อง YouTube ลีทองจี
ไม่มีคลิปลงเลย
<laughs> ลีทองจี Channel ครับ สายหนังสายเครื่องเสียง มือสอง นี่ครับ ช่องจานน้อยเลยครับลีทองจี Channel
ครับผมคิวงานเพิ่มจริงๆหกงานอะเดือนนี้
อืม
แล้วก็ไม่รวมที่จะไปถ่าย
ไปหนูไปเด็กกระโทนก่อน
<laughs>
ผู้กระโทนตกยน
อืม
ก็ถือว่าโอเค จริงๆเดือนหนึ่งมีสองสามงานก็
นี่ก็ช่องเครื่องเสียงครับบางดำอินดี้นะครับ
ทำงานก็อยู่
บางดำอินดี้ ส่วนจานหนึ่งก็จะเป็นช่อง
เพจต้อง
ไลฟ์สดพวก
เพจผมรู้แล้วผมต้องต้องหาอะไรที่แบบดราม่าพวกศิลปินด่าพวกแฟนคลับ
หมอลำ ช่องแกก็จะเป็นหนึ่งดีไลท์นะครับหนึ่งดีไลท์
ลงพวกกูไปฮะหน้าที่กู
แล้วก็หนึ่งดีไซน์
ที่แปดสิบเหรียญไม่ถึงอาทิตย์
ช่อง YouTube แกครับ ก็มีแต่หลักแสน sub แล้วแหละ
ชอบคนชอบดูอย่างนี้เลยคอมเมนต์สองสามร้อยอ่ะ
เหลือแต่ เหลือแต่เรานี่แหละ
แล้วลงเพลงปุ๊บมัน
สอง <laughs> เหลือแต่ผมนี่แหละไม่ถึงไหนกับเขาแน่นอนครับน้องเล็กสุดในทีมเลยครับตอนนี้
อำนวยดิ
<laughs> โอ้ใช่เหลืออาจารย์อำนวย แล้วก็ลุงเจียงครับอ่าแล้วก็อาจารย์แซมยังไม่ได้มาครับทีมงานเราเพราะว่า อาจารย์แซมแกก็ติดงานเนาะ อาจารย์เนยก็ติดงานส่วนตัวอยู่กรุงเทพลุงเจียงก็ติดงานอยู่ช่วงใหม่
เทพหมดเลย ผมนี่ดีแล้วว่าวันนี้งานเครื่องเสียงเสร็จ
นะ
เสร็จเมื่อเช้าวันนี้
เสร็จพอดีเลย
ครับ
โอ้โห ผมดีแล้วไม่มีอะไรครับตกงานช่วงนี้
ลืมตาอ้าปากได้อะไร อะไรไก่
ก็ลุงเจียงก็ช่วยมาโอนมาครับแล้วก็อำนวยโอนมาแล้ว
ช่วยอย่างหนึ่งเพื่อ
บาง
ยังยัง
เวลาของเขามันอยู่แค่นั้นบางทีเขาไม่ได้
หลาย
อ่ะน่าจะครบแล้วครับตอนนี้
เขาคอย support เราพอเราเริ่ม
ยืนได้
เออลืมยืนได้เขาก็เออ
เขาก็เขาก็เริ่มคิดว่า ผมไปเช็คน็อตรถผมก่อน
น่าจะครบแล้วแหละ ฮะเช็คน็อตล้อป่ะ <laughs> โอ้ร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนี่ เย้
ทำห้องทำติดแอร์อะไรเงี้ย ไม่ก็ได้ พูดแต่เกมหน้าเกมไม่
ที่ที่เองถ่ายเคยถ่ายตอนนั้นไหม
นี่หนักกว่านี้ลึกกว่านี้รถอย่างเงี้ยน่า
ว่าอะไรเงี้ยนี่ลึกหนึ่งกิโลนี่ผมมีแต่ขนาดนี้เลยบอกโอ้ยถ้าเธออันเอ้ย
ดีดีแล้วผมพี่ดำพามาทางสวยหน่อย
นี่จะไปได้ออกไปทางนี้
<laughs>
นี่ถ้ามาทางนี้หนักกว่านี้ยาวเลย
ขนาดวิ่งลาดยางแกรูดเอารูดเอาไอเราเลยสิ
ตลอดทางเลย
โอ้รูดตามแกก็ไม่ไหวครับไป
มันจะตามไม่ไหวก็ยึงนะ
เข้าไปข้างใน
แต่เสแต่เธอโตริงด้วยโอ้โหดอน
เอาจานน้อยมาพรุ่งนี้อีกวะ
มาครับผม
โอ้
ภรรยาเข้ามาด้วย
พรุ่งนี้
ไม่
มาด้วยคือก็อยากมา
ไป
วันนี้เรามาครบทีมไหม
เข้าไปข้างใน
อย่าพึ่งนะไปครบค่อยครบงานอื่นเถอะครบงานนี้
รอ
พรุ่งนี้
เดี๋ยววันที่สิบสองนี้
ออกกี่โมงครับจานหนึ่ง
บ่ายบ่ายโมงครับบ่ายโมง
เพนเสร็จใช่ไหม
บ่ายโมงเพราะว่ามันไม่เอาไว้เย็นไง
มันจะสู้มาอีกเลยนี่ ตอนแรกว่าจะมาพรุ่งนี้เลยว่าโอ้นี่
จานน้อยจะมาอีกวะ
ว่าจะมาอยู่
อ๋อ นี่ครับ
ตัวครุฑในปีตู้ค่ะถ้ามันรับนะ
อ๋อ
ดู
เรียกพี่ดำเลยพี่ดำเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้จัดการมานะ
<laughs>
ผู้จัดการผู้จัดการ
นี่บอตัวมึนนี่ นี่ใช่ไหมนี่
ผู้จัดการไม่สนใจเลยนะ
นี่ใช่ไหมตัวมึนเลยนี่
สวัสดีสวัสดีพ่อก่อน
โอ้ย ไอ้กัปตันอเมริกานี่สุดยอดเลย
ไปไป
คุณแม่ไปไหนคุณแม่ไหมคุณแม่ดวงไปไหนคุณแม่ดวง
สวัสดีครับผม
นี่พี่ชายเขา
โอ้
คนที่สองเนาะ
นี่ส่วนมากเขาจะเป็นพวงหรีดอย่างนี้แหล้วเนาะ แต่พวกเราก็เอาเป็นพัดลมครับพัดลมก็ได้ใช้งานยาวหึ
ว่างเลยนะ
สาวบ่ ใครน้องน้องสาวบ่ นี่ก็นำทีมด้วยนำทีมด้วยบองดำอินดี้ครับ
ติดติดทุกงาน อันนี้ เออ ดึงมาทุกวัน
นี่บอแม่แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
หัวหน้าแก๊ง
แม่
อันนี้อันนี้
เดี๋ยวจะเอาโต๊ะไปนั่งครับ
ต้องต้องไม่แม่เนาะ
อืม
มามา
สอนสอน
อันนี้วิดีโอแต่ อันนี้ก็กดเลยกด กดวันไปเลย
โอ้ยเด็กคนถ่ายลืมเลย เอาทีละกล้องก่อนเอากล้องเนี่ย
หนึ่งหนึ่งสอง
นั่นนั่นคู่